จิ้นหนัก โอบนิธิ หอบลูกโป่งช่อดอกไม้มอบถึงมือ ปรางกัญญ์ณรัณ หวานไม่ไหว นักแสดงวัยรุ่น โอบนิธิ ร่วมยินดีกับนางเอกสาว ปรางกัญญ์ณรัณ มอบลูกโป่งช่อดอกไม้ส่งตรงถึงหลังเวที ยิ้มแก้มปริกันทั้งคู่ช็อตนี้ออร่าสีชมพูออยฟุ้งแฟนๆ ลงเรือลำกันยกใหญ่เปิดอีกหนึ่งโมเมนต์หวานๆของคู่จิ้นสองนักแสดง โอบโอบนิธิวิวัฒนวราง กับนางเอกสาวคนสวย ปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ที่ช่วงหลังมานี้บรรดาแฟนคลับได้ฟินหนักกันสุดๆ เพราะภาพความสนิทสนมของสองนักแสดงมีมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวปรางก็ได้หอบต้นไม้มอบให้หนุ่มโอบ เป็นของขวัญแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่ฝ่ายชายปล่อยซิงเกิลที่สอง ล่าสุดทางหนุ่มโอบก็ไม่น้อยหน้าสร้างโมเมนต์หวานหะแฟนคลับฟินกันอีกแล้ว จากการลงทุนสั่งลูกโป่งช่อใหญ่เหตุที่เรียกเป็นช่อก็เพราะว่า ลูกโป่งสุดน่ารักจากพ่อหนุ่มโอบนั้นถูกทำเป็นรูปดอกไม้สีหวานมัดรวมเป็นช่อ มอบให้นักแสดงมากความสามารถปรางกัญญ์ณรัณ ถึงหลังเวทีในคอนเสิร์ต T-Pop Concert Fest สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ดูจากรอยยิ้มที่เต็มแก้มของสาวปราง หลังจากได้รับช่อลูกโป่งดอกไม้แล้วนั้น ไม่ต้องคาดเดากันเลยว่า เซอร์ไพรส์เล็กๆจากหนุ่มโอบในครั้งนี้สร้างความประทับใจให้สาวปรางได้มากขนาดไหน ด้วยความหวานชวนจิ้นของทั้งคู่จากมิตรภาพที่งดงามของพวกเขา ที่เมื่อประกอบเข้ากับเคมีความสวยหล่อที่แสนลงตัว แฟนคลับจึงแห่ลงเรือลำนี้กันไม่หยุด เชียร์สุดใจให้ทั้งสองเปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงเสียที